เฮ้ยไส้เดือนมันกินดีว่ะปลาหมอตะกรับกิน
ได้เลยพี่ทอง อะไร
ปลาหมอ
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละอาจารย์น่ะถูกละ
เออช่วยพูดอะไรหน่อยครับ
ไม่พูดละ
<laughs> อ๋อคุมได้แล้วอาจารย์ control ได้แล้วอย่างงี้ เอาอยู่ โอ้โห เฮ้ยนี่พายมันขึ้นนี่ใช่ไหม
อืม
เก็บได้เก็บเลยรถคันแล้วเก็บได้
อยู่นอกแล้ว
จับสองมืองัด การระวังน้ำนะครับการระวังคันเบ็ดด้วยข้างหลังมีเบ็ด เข้าอาจารย์
อาจารย์กอตามมาเลยกอตามเดินตามมาเลย
งัดดิงัดเลยอาจารย์งัดสองมืออย่าไปจับลอกงัดสองมืออาจารย์ ใช้สอง
ขืนไว้อาจารย์ขืนไว้ก่อน ไม่ต้องรีบอาจารย์
ไม่ต้องจับลอกอาจารย์เก็บเก็บสายแล้วงัดอีกที อ่างัด ออกแล้วเอไม่ต้องกระติก
เข้ามันเข้ามาเข้านี่เลยนะเนี่ย
นี่อยู่ตรงนี้เอง
ตรงนี้เข้าที่ไหนเรา
ไม่ได้เข้า
เอาไม้ไม่แยงก็ออกแล้วเนี่ย เนี่ยหัวมันอยู่เงี้ย
เข้าแล้ว
จานจาน เก็บสายไวๆแล้วมางัดตรงนี้เลย
จานเก็บสายเดินตามมาเลยจานเดินตาม
เข้าแล้วอาจารย์
เก็บสายไวๆแล้วมางัดตรงนี้เลย
มาใกล้ๆเลยจาน
งัดงัดเลย
งัดเลยงัดเลยงัดงัดงัดสองมือเลยจานจะงัดงั้นเนี่ย งัดงั้นมัน มันเมื่อยนะ
มันจะเมื่อยอาจารย์อาจารย์งัดออกไป
เอองัดสองมือ
งัดออกไปตรงนี้
เอ้ยใครช่วยเลยเนี่ย
มันเห็นตัวแล้วอาจารย์เดี๋ยวช่วยไปมันเป็นการขโมยตีน
เอาไว้นี่มั้ย เอา ไอ้นั่นอ่ะ
มันจะเสาแล้วนะอาจารย์
ไอ้สวิงมันเหรอเออ
กระตืบกระตืบ
ดูดิ
ร่วงหน่อยดิมันจะเข้าเสา กึดกึดไหมจาน
เก็บ เก็บ
เก็บเก็บเก็บงัดไปเลยงัดไปเลย
มันกึดกึดบ้างไหมถ้ากึดกึดนี่เข้าเสานะ
ขึ้นมันก็
ไม่เกิดไม่เกิดเก็บเก็บจานเก็บ
ออกแล้ว ไม่ยอมหรอก
จานเดินเก็บมาใกล้ๆเลย
ไม่เห็นหัวแล้วจาน
มาแล้ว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 
โอ้มันปลาหางนี่ถึงว่า
ติดหางเหรอ
ปลาติดหาง
โอ้โหไม่หางอ่ะ
มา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 
โคตรไวเลยอ่ะ
นี่สวิงนี่สวิงเนี่ย
มามา นี่อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่มาก
วิ่งแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่มาก
อ่ะพี่น้อยเดี๋ยวผมยิง
เอาเลย ตัวมันใหญ่มาก
ไอ้บึกอาจารย์ ยังบึกเก็บเก็บรถคันเก็บ
จานโดนของแล้ว จานโดนของแต่วันเลยวันนี้
เดี๋ยวตัวใหญ่มากดูค่ะ
เอาละครับ
ใจเย็นจานมันมันหลายก๊อกอยู่แล้วแหละ
ใจเย็นจานเดี๋ยวผมไปนะ เอาใหม่
อันนี้วิ่งวิ่งมาทางนี้แล้ว
เข้าพี่น้อย
ไม่เข้าไม่เข้า
ตรงหน้านี่เลย
นี่เข้านี่แล้วนี่แล้ว
อ่าเก็บเก็บจานไม่เข้าแล้วเอา
นี่นี่
ตรงไหมจาน
มือเองมือนี่เอง
มาแล้ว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 
ไปไหนอะ
ไหนอะ
อ่า
ขืนไว้อาจารย์ขืนไว้
เหนื่อย วิ่งไปทำงานเลยจ้ะ
อีกนานอีกนานอาจารย์ไม่เป็นไร
ใจเย็นๆอาจารย์
ยี่สิบโลนั่นนะไปนู่นแล้วนะ
มา เอาเอาปั่นมาเลยลอยแล้วอาจารย์ยอมแล้ว
อาจารย์ปั่น
ยอมยัง
ยอมแล้วลากมา
งัดงัดสองมืออาจารย์จะไปจับไปนั่นเด็กพวกเรางัดน่ะอ่างัดงัดสองมือเข้ามาเลยอาจารย์
โอ้โห
เก็บอีกทีจานเก็บอีกที
โอ้ย ตัวใหญ่มาก
อาจารย์หย่อนสายแล้วครับเข้าแล้วเข้าแล้ว
อาจารย์ย้อนอาจารย์ย้อน อาจารย์ย้อนสายดิ
ย้อนซ้าย
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
งัดเป็ดดิ อาจารย์ ไอ้โตโตเก็บได้โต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 ทำดิ
โอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้โห
อยู่ได้อยู่นะ
ฝากหน่อย
เอเอมา
ไอเออีกแล้ว
เอมา มันนอนแล้วไง ต้องจับหางนะเอ
โอ้
เอาหางนะ
ตัวใหญ่มาก
อาจารย์ผมเป็นคนตกได้นะ
โอเค เอา หนึ่งสองสามอึ๊บ
โอ้ตัวใหญ่มาก
อาจารย์ผมเป็นคนตกได้นะ อาจารย์ไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูป